คุณครับ องค์รานาให้นำมาให้ครับ
องค์รานาน่ะเหรอ ที่ให้นำมาให้ฉัน
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ ทำไมมันขมขนาดเนี้ย องค์รานาให้ฉันนะ ฉันต้องดื่มให้หมดสิ
โอ้ย มาตื้อเลย นี่เรามาทำอะไรตามทางเดินมืดๆของวังกันล่ะเนี่ย
คุณพี่ คนเราก็มักมาพลอดรักกันในที่ลับหูลับตาคนแบบนี้ไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อใช่
อืม
โอ๊ยกยาตรีนี่
คุณพี่
หลบ
คุณพี่
อ๋อ
ถ้าดื่มอะไรน่ะ กระดกเอากระดกเอาของมึนเมาหรือเปล่า
จะบ้าเหรอ เครื่องดื่มนั่นดูสวยดีนะฉันว่าเป็นของจากต่างประเทศแน่นอน
แม่บอกไม่ให้เรากินดื่มอะไรแปลกๆที่นี่นะแต่เครื่องดื่มจากต่างประเทศ
อืม
แถมยังดื่มเอง
อื
โดยไม่มีใครบังคับแบบนี้
ม
คุณพี่
อ๋อ
เราควรไปฟ้องหรือว่าไปตามใครมาดูบ้างดี
บ้าเหรอยังไม่รู้เลยว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
<gasps> อ๋อ โอ้นี่ทำอะไรเนี่ย
ทั้งกลิ่นและรสมันแปลกจริงๆนะเนี่ย พี่คะฉันรู้แล้วว่าเธอดื่มอะไรคะ
หืม อะไรเหรอ
สุราค่ะ
โอ้ โอ้ยแป้งจะแตก เดี๋ยวก่อนนะ รู้ได้ไงว่าเป็นสุรา
ก็กลิ่นแล้วก็รสนะสิคะ
อืม นี่แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าเป็นกลิ่นและรสของสุราน่ะ
โอ้ก็ที่บ้านแม่ฉันที่บ้านแม่ฉันที่บ้านแม่คือเออ
ฮะที่บ้านแม่เธอทำไม
ช่างมาเถอะค่ะคุณพี่ไม่สำคัญที่ฉันรู้มันสำคัญตรงที่
อืม
ทำไมเธอถึงดื่มแบบนี้
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงดีล่ะคะ
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นหรอกนะ ถ้าเธอกระดกขนาดนี้คงเมาไม่ยากหรอก
เอ้ย
คอยดูแก้วนั้นไว้ให้ดีก็แล้วกัน
ค่ะ
ตามมา
โอ้
อ๋อตายแล้ว นี่ขนาดดมนะเนี่ยยังเมาเลย ไป ทำยังไงดีไปดีกว่า
โอ้คุณพี่คะเห็นไหมเธอกำลังมองหาใครสักคนน่ะ
หา แล้วนั่นใคร
จะไปรู้เหรอคะคุณพี่ ใช่คนนั้นหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ คนนั้นเหรอ
คนนั้นน่ะ เธอจ้องเขายังกับว่าโดนแม่เหล็กดูดนะคะ
อ๋อ
แล้วเขาก็แต่งชุดเครื่องแบบของคนในวังด้วยนะคะเหมือนที่ฉันเห็นที่วัดเลยล่ะค่ะสาบานได้เลยนะคะใช่
อ๋อ อืมถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าเขาคือชู้รักสินนะ
องค์รานานี่ก็แปลก นำเครื่องดื่มมาให้ฉันแต่กลับไม่มาทักทายด้วยตัวเองหรือว่าเราควรเข้าหานะแต่มันก็จะดูไม่ดีอีก
ดูเหมือนกายตีจะฉลาดกว่าที่คิดนะคะคุณพี่
อืม แต่จะมีประโยชน์อะไรล่ะ ถ้าเรายังอยู่ตรงนี้ ฉันว่านะ ตามคุณแม่มาดูดีกว่า
ไปค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องพูดขอบคุณ สำหรับเครื่องดื่ม หลังจากนั้นก็ถามว่าทำไมท่านถึง เลือกเครื่องดื่มนั้นมาให้กับเรา
คุณแม่ขาเราเจอเธอแล้วค่ะ
เจอใครเหรอ
เออคือว่าเออเจอเออ
กายตรีไงคะ
จะใครซะอีกล่ะคะ
เราจะพาเธอมาค่ะแต่เธอกลับปฏิเสธพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเธอกำลังตามหาใคร
นั่นสิคะคุณแม่ เราก็นึกว่ากายตรีไม่รู้จักใครที่นี่เลยซะอีก แต่ว่าไม่เลยนั่นดูสิคะ อะไรเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่เห็นจะมีอะไรเหรอฮะ
เออ
แล้วมันควรจะมีอะไร
เออคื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 อว่าเออ
อุ๊ยอุ๊ย
กายตรี ไปไหนมาเนี่ยเราตามหาแทบแย่เลย
ไม่ได้หายไปไหนมาค่ะ แค่ไปมองหาคน
มองหาใคร
เขาไง
เขาไหนอีกล่ะเนี่ย ฮะ
พพ่อค่ะ
แม่ก็ตามหาพ่อเขาอยู่เหมือนกัน พามางานอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มีแต่พวกเจ้าทั้งนั้นเลยแม่อยากกลับบ้านแล้วให้ตายสิ
เรายังกลับไม่ได้นะคะ เรายังไม่เจอเขาเลย
ก็หาให้เจอแล้วค่อยกลับสิที่ลูกต้องทำก็แค่รออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแม่จะไปตามหาพ่อเขาเองเข้าใจไหม
คุณแม่คะ จำปา มันจะไปสนุกอะไรล่ะถ้าเรากลับบ้านก่อน เราต้องทำอะไรสักอย่างนะ
ใครทำให้เธอเป็นแบบนี้ล่ะหน้าตาท่าทางเธอดูอิดโรยนะ
ใช่
เปล่าค่ะพี่ ไม่มีอะไรสักหน่อย
ฉันแต่งงาน กับพี่ชายเธอฉันเลยไปได้แค่พี่สะใภ้แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็รักเธอเหมือนน้องสาวแท้ๆสาบานได้เลยนะบอกมาเถอะใครทำให้เธอหัดมีความลับกับพี่น้อง เธอไม่ได้กำลังมองหาพ่อใช่ไหมล่ะ
เออ เออพวกคุณพวกคุณพี่ ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะคะ
เวลาที่คนเราตกหลุมรักเนี่ยนะมันยากมากที่จะเก็บความลับอยู่แต่ถ้าไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอกหรอกนะ ไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมจำปา
ใช่ค่ะพี่ <laughs> อันนี้ กายตรี ลองกินนี่ดูนะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ค่ะพี่เครื่องดื่มนี้มันขมอะ
โอ้นี่กายตรีไม่ว่าสิ่งที่ดื่มจะขมแค่ไหนคนมีความรักก็ยังรู้สึกว่ามันหวานนะไม่เคยได้ยินเหรอ หวานเป็นลมขมเป็นยาไงล่ะจ๊ะ
เออจะจะไม่เป็นไรเหรอคะถ้าฉันดื่มเข้าไป
อันนี้จะเป็นอะไรไปล่ะใช่ไหมล่ะจำปาเราอยู่นี่สองคนเลยนะ ดื่มเหอะ
เรามาที่นี่เพื่อหวังให้บางสิ่งเกิดขึ้นทั้งนั้นถือซะว่าดื่มฉลองให้กับเรื่องราวดีๆกันแล้วกันนะ
รานาคะ ฉันดีใจที่ได้ดื่มน้ำทิพย์จากพระองค์ ฉันจะดื่มให้หมดเลยค่ะ
มนต์แห่งรักและฤทธิ์ของสุราจะไปสู่ใจเธอและคนทั้งโลก
อืม
ทั้งโลกจะได้จดจำเนอะ
อืม วางกับคุณพี่ พี่คะ ไปบอกแม่กันดีกว่าค่ะ คราวนี้ท่านจะได้เห็นสักที
อ๋อ โอ้ใช่แล้ว
ทางนั้นค่ะ
ไปกันเถอะ
เป็นยังไงบ้างลูก
เออคุณคะ
อ๋อ
นี่ก็ดึกมากแล้วเรากลับบ้านกันได้หรือยังคะเนี่ย
อ๋อกลับก็กลับสิแต่เราต้องกล่าวลาราชมารดาเจ้าของงานก่อนมาเถอะลูกมา
ไปไป
คุณแม่คะอย่าเพิ่งรีบกลับสิคะเออกินอะไรก่อนดีไหมคะ
เฮ้ยที่นี่กินอะไรไม่ได้สักอย่าง
โอ้แต่ว่า
คุณแม่ยังไม่ได้ชมรอบวังเลยนะคะเมื่อกี้เราไปดูมาค่ะเห็นแล้วอึ้งไปเลยค่ะเชื่อเถอะนะคะเราจะพาไปดูคุณแม่ต้องอึ้งแน่ๆ
จำป่านี่ก็ดึกมากแล้วนะบอกแล้วไงว่าฉันอยากกลับบ้านน่ะ
คุณพี่
ลูกชายเรารักชารัต ต้องไม่เป็นแบบนี้
งั้นแปลว่า คุณซ้อมมวยที่บ้านทุกวันอย่างนั้นสิครับ น่าประทับใจจริงๆผมน่ะชอบคนแบบคุณจริงๆว่างๆก็มาที่วังสิผมอยากมีคู่ซ้อมงัดเพลงมวยออกมาประลองกันนะจะว่าไปกล้ามอกคุณก็แข็งแรงดีนะ
ขอบคุณครับ บ้านผมไกลจากที่นี่นะครับกว่าจะโชว์ก็คงดึกแบบวันนี้เลย
<laughs> แล้วไงแล้ว ว่ากันว่ายิ่งดึกยิ่งคึกไม่ใช่หรือไง <laughs>
โอ้
อะไรกันเนี่ย
เออ เออ
อยู่ๆก็พุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้
ขออภัยค่ะ องค์รานา ฉันอยากพูดบางอย่างกับท่าน
ผมไม่ใช่องค์ราชนะ
โอ้โอ้โอ้กายตรี
อืม
เป็นอะไรไปจ๊ะทำไมเดินเซแบบนี้เป็นอะไรบอกมาบอกมาสิ
ฉันหัวหมุนไปหมดแล้ว
โอ้พระเจ้า
กายตรีเราจะช่วยพยุงนะ
อืม
มาเออเออ